ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องรีวิวซะป๊ะby Just Visarut วันนี้ผมมา รีวิวเรื่องของปัญหา ไฟเลี้ยวทั้งซ้ายขวาหน้าหลังไม่ออกนะครับรวมทั้งไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ ว่าปัญหาเกิดจากอะไรออกตัวก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นช่างนะแต่ว่ารถมีปัญหาเราก็หาข้อมูลจาก YouTube แล้วก็มาลองทำแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองแล้วก็ถูกจุดนะครับไปดูกันเลยครับผม ครับผมคลิปวันนี้ ปัญหาคือไฟเลี้ยวนะครับไม่ทำงาน อ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมเปิดแล้วนะครับ เงียบ วีออส เจน หนึ่งนะครับ นะ เลี้ยวซ้ายนะครับไม่ขึ้นนะฮะ กดเลี้ยวขวาไม่ขึ้น แต่ไฟออกนะครับไฟด้านหน้าเห็นไหมครับ อ่า ไฟด้านหน้าไฟสูงครับก็ออกนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเช็คละตัวคันโยกสวิตช์นะครับ ใช้งานปกตินะ แต่ปัญหาที่พบคือ ฟิวส์นะครับ ดูนะครับกล่องฟิวส์นะครับด้านนี้ด้านล่างห้องโดยสาร ครับกดออกมา ฟิวส์ถ้าตามแผงนะครับไอตัวเล็กๆนะครับฟิวส์ตัวเล็กๆ เจ็ดจุดห้า แอมป์ ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ช็อต แต่สิ่งที่ สิ่งที่เสียคือตัวนี้นะครับ เป็นเรียกว่า flasher เดี๋ยวแป๊บนึง จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมดึงออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะครับเป็นยังไง เห็นไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับแสงแสง อ่าเป็น flasher ตัวนี้นะครับ คือเป็นตัว ควบคุมการทำงานของของไฟเลี้ยวและให้กับไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ผมไปซื้อ จาก Shopee มานะครับตอนนี้อันบอกว่า เป็นรหัสรุ่นเดียวกันนะครับก็เป็น Made in Japan ก็น่าจะถอดจากมือสองตัวอื่นมานะครับ รถคันคันอื่นมา เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ สวิตช์ตัวนี้เลยนะครับ อยู่ดีเงียบไปเฉยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ เป็นสล็อตช่องเสียบเลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงครับ จับเสียบได้เลยนะครับ นะครับ ผมกดเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับได้ยินเสียงไฟเลี้ยวที่ผมกดค้างไปเมื่อกี้ มาแล้วนะครับ อ่า ซ้ายขวาเลย เดี๋ยวไปดูหน้ารถหลังรถ นะครับกระพริบแล้ว อ่าไปด้านข้าง ด้านหน้า ในส่วนนี้เป็นของไฟฉุกเฉินนะครับผมลองกดไฟฉุกเฉินดูนะ ออกแล้วนะครับ ผมกดคืน ทีแรกตัว flasher ตัวนั้นเสียนะครับกดไอตัวนี้ก็ไม่ออกนะครับไฟฉุกเฉิน ตัวนี้ออกละเห็นไหมหน้าจอ ส่วนไฟอื่นก็ปกติเห็นไหม ถ้ามันออกถ้ามันทำงานมันจะขึ้นโชว์หน้าปัดนะครับ นี่เป็นใช้ได้นะครับผมเปลี่ยนมาสองร้อยบาทนะครับ เผื่อเป็นข้อมูลดีๆเนาะทุกท่านที่ไม่ต้องเข้าศูนย์นะครับ อาจจะเสียค่าแรงเยอะ <laughs> โอ้คลิปนี้น่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ